สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวสกุชชี่เอ้ย อย่าเดี๋ยวพัง อุ๊ย อะไรอ่ะ ได้คืนมาแล้ว ไม่มีหน้าตานะคะ ไม่มีหน้าตา สโลว์มากเลย สโลว์มากเลยนะ <laughs>
กินกิน
นี่จิ้ม เอ้ย กินไม่ได้ น้องจะกินนะคะ นี่ นี่
จิ้ม
นม อ่ะ นม ไม่ได้ให้กิน มา จิ้ม
จิ้ม
อย่ากิน กินไม่ได้ อุ๊ย อย่า อุ๊ย
ติ้ง
กด
หืม
อย่าลืม